ผมจะมาท้าทายเจ้าซารุโซบะของที่ร้าน Oreno Sushi ฮะนะครับผมกับไซส์ขนาด สาม กิโลกรัมกินหมด กินฟรีไปเลยแล้วมี voucher ให้ด้วย อันนี้คือเจ้าซารุโซบะจานยักษ์ที่เราจะมา challenge กัน งานนี่ไอโอ๊ตถึงตายเลยทีเดียว
มาชูหน้าร้านนี้ก็โดนจนได้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
สวัสดีไงเราสวัสดีกันแบบลูกเสือสวัสดีครับผม
อ๋อ อ๋อ
EaterOat ครับ คือว่าวันนี้ครับผมเรามากันแถวแถวลาดปลาเค้าสิบหกฮะมันมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ร้านหนึ่งครับชื่อร้านว่า Oreno Sushi ครับทุกคนฮะเขามีเป็น challenge อาหารจานยักษ์ฮะวันนี้เป็นคิวของซารุโซบะครับผมเรียกว่าเป็นไซส์แบบภูเขาไฟเลยนะขนาดสามกิโลกรัมฮะเมื่อวานเราโทรติดต่อไปฮะบอกว่าจะมาถ่ายทำที่ร้านนะครับผมทางพี่เจ้าของร้านบอกว่าถ้าเป็นสารรูปของคุณโอ๊ตตอนนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะหมดนะครับผม <laughs> คือน้องๆรุ่นใหม่ๆสดๆมาเนี่ยยังกินกันไม่หมดเลยถูกไหมเดอะแฟดกินไม่หมดพี่เอ็กซ์จากศึกเจ้านักกินกินไม่หมดนะครับผมแล้วแก่ๆอย่างคุณโอ๊ตเนี่ยจะหมดเหรอผมขอเพิ่มเวลาให้เป็นยี่สิบนาทีแล้วกันผมเปลี่ยนเลย challenge เดิมผมไม่เอาแล้วตอนนี้เพิ่มเวลาเป็นยี่สิบนาทีครับทุกคน
เป็นไรโกรธกำหมัดแล้วกำหมัดแล้ว
ไม่ได้โกรธว่าดูถูกกูนะโกรธว่าทำไมไม่ให้กูสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่า อ๋อให้เวลาน้อยไป
เออก็รู้อยู่แล้วว่ากูกระจอกตอนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นฮะทุกคนวันนี้ครับผมผมจะมาท้าทายเจ้าซารุโซบะของที่ร้าน Oreno Sushi ฮะนะครับผมกับไซส์ขนาดสามกิโลกรัมคือไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวแล้วนะคือใครไปใครมานี่มาเลยยี่สิบนาทีนะครับผมกินหมดกินฟรีไปเลยแล้วมี voucher ให้ด้วยวันนี้นอกจากผมจะมาท้าทายแล้วผมจะปั้นน้องๆที่ออฟฟิศของผม ให้ก้าวเหนือระดับพวกเดอะแฟดพวกไอ้แนท ซี เอ็น เอ็กซ์ ขึ้นไปมาเลยมาเลยมาแล้วคนแรกของเราเรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมความหวังของทีมผมบอกเลยว่าคุณอย่างนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยโรคภัยล้วนๆเบาหวานความดัน
มา เบาหวานความดัน
คือว่าวันนี้เนี่ยนอกจากผมจะมาท้าทายแล้ว
ครับ
นะผมจานยักษ์เนี่ยคนก็ดูกันมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะลองให้น้องๆที่ออฟฟิศของเราสามคนด้วยกัน
ครับผม
สามกิโลเนี่ยมึงกินแล้ว สองจุดห้า
สองจุดห้าขีด
โอ้โห โอ้ตายแล้วหัวหน้า
ไอ้เหี้ยกดตังรอเลยอย่างเงี้ย
หน่วยหน่วยเป็นขีด
นอกจากต้นเนี่ยเราจะมีโฟก
ครับ
เรียกว่าตอนนี้ถ่ายให้เราอยู่แล้วก็จะมีทีมงานใหม่
อ่ะ
นะเป็นตากล้องใหม่ปัดไปไปปัดปัดกันถ่ายปัดปัดกันถ่าย
แผ่นไปไปไป
ใช้สอยทรัพยากรอย่างประหยัด
เร็วกว่านี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเข้าไปดูในร้านกันครับว่ามันจะไซส์ใหญ่ขนาดไหนครับผม
โอ้โหยูทูบเบอร์แล้วด้วย
อะไรพี่ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
งานนี่ไอโอ๊ตถึงตายเลยทีเดียว
ผมว่านะพี่ เดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลรอพี่เลยดีกว่า
อ่ะนะครับผมอันนี้คือเจ้าซารุโซบะจานยักษ์ที่เราจะมา challenge กัน
ครับ
นะครับที่ร้าน oreno Sushi
ครับผม
คือเจ้าเมนูนี้เลยแต่ว่าแปลกๆคนบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นทำไมมันมีเตาปิ้งย่างด้วยก่อนหน้านี้เขาเปิดอยู่ลาดพร้าว
ครับผม ใช่ครับ
ด้วยความที่เขาอยากให้แบบครบวงจรไง
ครับ
เจ้าของเดียวกันอยู่แล้วมีร้านปิ้งย่างที่นี่ก็เลยมารวมกันซะเลยเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะครับผมได้กินทั้งปิ้งย่างมีเป็นบุฟเฟ่ต์นะปิ้งย่างมีเป็นบุฟเฟ่ต์
ครับผม ปิ้งย่าง ใช่ครับ
แล้วก็อาหารญี่ปุ่นสั่งเป็น
ผม
à la carte ได้
ใช่ครับ
วันนี้นอกจากพี่แล้วเราพี่ให้น้องๆที่ออฟฟิศมาลองกินกันดู
ครับ
แต่ว่าปกติเขากินคนเดียวนะพวกมึงจะหมดไหมล่ะคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยพี่โถทำมาได้
หมด
ไม่หมด
สามคนสามคนมีวางแผนไหมวางแผน
อ่า เดี๋ยวพี่กินเท่านี้โฟกกินเท่านี้
เดี๋ยวผมกินสาหร่ายให้ดีกว่า
นั้นกินเท่านี้ เฮ้ย
ทะเลาะกันแล้ว
เฮ้ยพี่ นี่การวางแผน
ยังไม่ทันเริ่มเลยทะเลาะกันแล้วขนาดคนธรรมดาหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเล็กกว่านี้ยี่สิบเท่าก็คืออันเนี้ย
ยี่สิบจาน
ประมาณ ยี่สิบจานของไซส์ธรรมดาแล้วก็จะมีเป็นไซส์หนึ่งกิโลกรัม
ครับ
ไซส์สองกิโลกรัมแล้วก็ตัวนี้ใหญ่ที่สุดของตอนนี้ที่เขาทำได้แล้วกินคู่กับน้ำจิ้มน้ำซอสซูยุแล้วเขาก็จะให้อันนี้มาอีกหนึ่งอันอ่าเรียกว่าเอาไว้แก้เลี่ยนผมว่าพี่เขาแก้ปัญหาผิดจุดนะถ้าไม่อยากให้เลี่ยนลดอันนี้สิ
ครับ ครับ อ่า ใช่ เอาออกสักหน่อยนึงนิดนึง
เอาออกสักนิดนึงก็ไม่ต้องมีตัวนี้แล้วถ้ามา challenge ตัวนี้กินต้องกินหมดไหมพี่หรือไม่กินก็ได้
ไม่ต้องกินครับ
เอาเฉพาะตัวนี้เลยเราวัดผลเฉพาะตัวนี้กูจ่ายแน่นอนแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบพวกมึงเนี่ยเป็นความหวังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ยังดี
ฟกเจ็ดร้อยห้าสิบหารสามได้เท่าไหร่วะ
จ่ายเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองกันเลยดีกว่า
ครับ
นะผมกับทีมแรกเลยเราถ่ายแบบสวยๆเลยนะถ่ายแบบยืนกอดอกสามคนอย่างนี้มาครับลองกันดีกว่า
ครับ
ไป ดึมดึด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 
หมดกล่องแล้ว เสร็จยังพี่เสร็จยังพี่
พี่
เอาไป
เอาจริงนะ พี่ถ่ายนะ พี่ไปครอปเอาก็ได้แหม
อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย อ่ะพร้อมยังครับทุกคน ทีมงานในออฟฟิศของเราวันนี้จะมาดวลกับเจ้าซารุโซบะไซส์ขนาดสามกิโลกรัมที่ร้าน oreno Sushi ทำไมมึงต้องให้กูพูดวะเนี่ย มึงไม่พูดกันเองเลยเราวางแผนยังไงก่อน
ผมใช่ไหมผมกินกุ้งเทมปุระไอ้ผมกินเส้น
เดี๋ยวผมกินน้ำแข็ง
แล้วก็นี่กินเออน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
กูเห็นแววเจ็ดร้อยห้าสิบมาไกลๆแล้วกูว่านะครับอ่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวเราจับเวลาไว้ข้างหลังนะแล้วไปใส่เวลาให้สาม สอง หนึ่งเริ่มฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับเรียกว่ามาแล้ว
ไปเลยลุยก่อนเลย เอาก่อนเลย
กูหาอันนี้ใส่ก่อน
ครับผม
อันนี้อิ่มแล้วพี่
คำแรกประเดิมคำแรกโดยโฟก เฮ้ยรสชาติเป็นไงรีวิวก่อนรีวิวก่อน อร่อยไหมอร่อยปะ
อร่อยพี่อร่อย
อร่อยนะอร่อยนะ ตอนนี้ผมคำนวณจากสายตาหมดไปแล้วสองกิโลเหลือกิโลเดียว
ผมว่าน่าหมดไปสองขีดนะ
ตอนนี้ความหวังของทีมครับต้น เอ้ยกัดกันไปคัมเบอร์เลอร์ อย่างนี้ยังไงก็หมดคิดว่าหมดไหมคิดว่าหมดไหม
ถ้าไอ้สองคนนี้กินอยู่หมด
เฮ้ยลืม record ว่ะ
จริงไหมเนี่ย
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่นี่นี่อีกด้วย
โอ้โห
พี่สั่งพี่เองเหอะอันนั้นไม่เอาแล้วบอกดิมทีมยกเลิกไป
ดูดูจากปริมาณการกินในแต่ละคำครับไอ้ต้นกินคำใหญ่มากตัดมาที่โหคำน้อยเดียวแล้วกัดทิ้งด้วยเฮีย มึงกินให้หกหกไว้ดิหกหกไว้เปื้อนโต๊ะเปื้อนอะไรไว้เออหกหกไว้
เราคนเดียวเลย เมื่อไหร่จะหมดเวลาพี่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหมือนกันเลย
สู้
ยอม ถ้าไม่อิ่มสองคนผมยอมแม่งเยอะดู
คือสาเหตุที่เรียกพวกนายมากินด้วยเนี่ยคืออยากให้รู้ว่าคนกินปกติไอ้ต้นอาจจะตะกะนิดหน่อยเยอะกว่าคนทั่วไปหน่อยนึงแต่ถ้าถ้าลองมากินไอ้ตัวนี้เนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผ่านไปหกนาทีครับมันเขี่ยเส้นเล่นกันแล้ว
พี่รู้ไหมทำไมเขาถึงให้มาตอนนี้ผมรู้แล้ว
ทำไมอ๋อ
แม่งต้องกินว่ะ
แกเลี่ยนแกเลี่ยน ตัดมาที่คำของโฟครับนี่เห็นกันจัดๆเลย ตอนนี้เวลาของเราผ่านไปเก้านาทีครับผมเก้านาทีครึ่งทางแล้วสำหรับซารุโซบะสามกิโลเมตร นะครับ
สามกิโลเมตร
สามกิโลเมตรตายแน่
ยาวหลวงปู่เข็ม แล้วกินเข้าไป
โอ้โหอย่าทำเป็นเก่งเลยถ้ามึงจะตักแค่นั้นอ่ะ
แค่นี้อ่ะ
ดูดิ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางนะครับผมซารุโซบะ เยอะนะ
กินรถไปเยอะเหรอ
หมายถึงที่เหลือเยอะนะ โฟกมึงดูในถ้วยไอ้นัทเนี่ยดูมันตักครั้งหนึ่งกับมึงตัก อันนี้พี่ปั้นพวกนายเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นทีนิวอมรินทร์ทีวีไทยรัฐทีวีเคยเห็นนี่ก็ต้องเอาไปทำสกู๊ปเลยนะตายในร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
ไม่เอานั้นยัดใส่
ดีมดีมทีมผมซอสยังเกี่ยงกันเลยคิดดูดิ ต้นสองโลไอโนราฟอีกเก้าขีดไอโฟกร้อยกรัมเพราะกูดูจากที่มันกิน ตอนนี้ผ่านไปสิบห้านาทีครับทุกคนเหลือเวลาอีกห้านาทีหายใจเข้าลึกๆฮึบ
โอ้
แล้วตรงนี้เลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูโฟกดู
โอ
โอ้ย
้ย
ดูครับดูของโฟกกินโอ้โหเฮียน่ารักไปไหน
มึงกินไม่ตกมาขนาดตัวเลยอะ
สามนาทีสุดท้ายนี่คือจ้วงนะจ้วงทุกคนจ้วงถูกป่ะใช่ไหมที่วางแผนกันไว้
ไม่มีใครคุยแล้วอ่ะไม่มีใครคุยแล้วเนี่ย
กูคุยกับใครเนี่ยโฟกคีบแล้วโฟกคีบโอ้ยโฟก ดูดูดูนัดดูนัดก่อน
เออ เฮ้ย
ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ โฟกจ้วงแล้วโฟกจ้วงแล้วทุกคนจ้วงทุกคนจ้วงเอ้ยเอ้ยทำมันเก่งนาทีสุดท้ายเลยมึงเนี่ย ทุกคนจ้วงฮะ
ฮึดฮึดฮึด
พอ
อ๋อให้มีภาพแค่นั้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวตอนหลังมันไม่มีอะไร
ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วฮะทุกคน ตอนนี้หมดแล้ว หมดแล้วเฮ้ย
ก็บะ
เทมปุระเนี่ยหมดแล้ว นับถอยหลังแล้วสี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สองหนึ่ง
หมดเวลา
โอ้ ผิดหวังนะเนี่ยพูดตรงๆพี่ผิดหวังกับพวกนายเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก็รู้
เดี๋ยวก่อนลูก
เอาละฮะเรียกว่าจบแล้วกับการแข่งขันนะครับผมซารุโซบะไซส์สามกิโลกรัมแล้วเรามาชั่งน้ำหนักกันว่าเหลือเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้นฮะคุณต้น
จุกครับ
คนเดียวนี่มึงไม่มีสิทธิ์เลยอ่ะ
ไม่มีสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์
คือไม่น่านะที่เขาบอกว่ายังไม่มีคนมาทำได้นี่มันเป็นเพราะแบบนี้นี่เองแต่รสชาติเป็นไงรสชาติ
อร่อยครับ
เออนะครับเป็นไงเข้าสู่วงการไหมกินจุ
โอ้ปล่อยไว้งั้นเลย ปล่อยวงการให้ห่างๆผมเลย
เคยแข่งกินจุมาก่อนปะ
ไม่เคยพี่ นี่ครั้งแรกเลย
เป็นไง ครั้งแรก
โหแน่นไปหมดพี่ตอนนี้
จริงๆเหลือไม่เยอะนะ เหลือไม่เยอะนะครับ
ประมาณโลนิด
แล้วก็รบกวนเอาที่อยู่ที่อยู่ในถ้วยไอ้ต้นวันชัน
เดี๋ยวเลย
ต้องมีครึ่งโลอ่ะกูว่า
เฮ้ยพี่มันชุ่มน้ำแล้ว
ก็ชุ่มน้ำอ่ะ
อันนี้เหลือประมาณเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกัน น้ำหนักอยู่ที่เจ็ดขีดครับทุกคนครับเหลือประมาณเจ็ดขีดครับทุกคนปรบมือปรบมือให้ตัวเอง นะครับผมเท่ากับกินไปเท่าไหร่ สองโล สองโลสองจุดสามเฉลี่ยคนเท่าไหร่วะ
โอ้ยผมก็สองโลแล้วเมื่อกี้
โอ้โห พี่คาดหวังว่าต้นต้องสองโลเป็นอย่างต่ำนะเอาจริงๆนะ
น่าจะเกินโล
เผลอๆผมอาจจะสองโลก็ได้
เออจริง
อ๋อไอ้พวกนี้อีกคนละหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
เอานะครับเรียกว่าจบเรียบร้อย เอาฮะเรียกว่าตอนนี้อยู่กันกับพี่
ออฟครับผม
พี่ออฟนะเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
นะครับ Oreno Sushi แล้วก็
นิเทนกิว
นิเทนกิวนะครับอย่างที่บอกว่าเขามารวมกันแล้ว
ใช่
จะได้ครบจบในที่เดียว
ถูกต้อง
มาที่นี่กินได้ทั้งปิ้งย่าง
แล้วก็
เป็นบุฟเฟ่ต์ถูกไหม
อาหารญี่ปุ่นใช่ครับ
เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็อาหารญี่ปุ่นเป็น à la carte
ใช่ครับ
นะครับผมตอนนี้มี challenge อยู่สองตัว
ใช่
หนึ่งคือ
โซบะ และตัวที่สองเป็นข้าวหน้าเนื้ออ่า
เนี่ย
เรายังไม่ได้ทำ challenge จริงจัง
อันนี้คือหน้าตาแบบนี้
ใช่แต่เราเคยจัดเป็น challenge ให้สำหรับเดอะแฟนมาแล้ว
จัดให้มันกี่กิโลพี่ตอนนั้น
สี่กิโลหรือห้ากิโลได้
พวกนั้นมันนักกินเพิ่งเกิดผมนักกินใกล้ตาย
ไม่ได้เก่งกว่า
ไม่ได้เก่งกว่าไม่ได้เก่งกว่าเลยกระจอกกว่าด้วยตอนนี้ มีคนเคยกินหมดยังตัวนั้น
ยังไม่มีใกล้เคียง
อย่างพี่ถ้าดูกันมาตลอดจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้พวกนักกินอย่างผมอย่างน้องๆเนี่ย
ครับ
สี่โลห้าโลได้
ใช่ต้องได้
แต่สำหรับตัวซารุโซบะบางคนบอกสามโลทำไมไม่หมด
มันยากมาก
คือมันแตกต่างกันที่ปริมาตรใช้คำว่าปริมาตร
ใครอยากฝึกเป็นนักกินจุก็มาลองได้แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันยากแล้วมัน
คือถ้าไม่ตายซะก่อนอ่ะได้เป็นแน่นอนนักกินจุอ่ะถ้าจะมา challenge อันนี้นะ
โชคดีร้านใกล้
ใกล้อะไรพี่
โรงพยาบาล
ใกล้โรงพยาบาลอีกแล้วแล้วก็สอบถามไว้ด้วยนะโรงพยาบาลไปทางไหน
ต้องไปเลี้ยวซ้าย
จะได้ทันทวงอีกขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ฮะมาถึงคิวของผมแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อกี้เราได้ดูน้องๆในออฟฟิศสามคนยังกินไม่หมดเลยภายในเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับวันนี้ครับผม EaterOat ฮะมาสู้กับเจ้าซารุโซบะไซส์ สามกิโลกรัมฮะที่ร้าน Oreno Sushi ครับผมนะฮะมีเวลาให้ ยี่สิบ นาทีเนาะตอนนี้กินหมดกินฟรีได้ voucher ด้วยเอาเป็นว่าเรามาลองกันเลยนะซึ่งของเคียงที่เขาให้มาเนี่ยนี่อันนี้ อันนี้ก็เอาไว้กินกับน้ำจิ้มซีอิ๊วตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวของเส้นโซบะกินแบบแก้เลี่ยนนะครับเป็นตัวของเทมปุระพวกมึงพร้อมไหม ก็กูไม่พร้อม ทำใจอยู่นานสองนานฮะสามสองหนึ่งไปฮะ ถ้าผมกินคำนี้ไปผมว่าคำนวณสายตาผมต้องหนึ่งโลแล้วต้องมีโลหนึ่งแล้ว จากใจนะ แน่น แต่ว่ารสชาติดีมากเส้นโซบะถ้าแบบไม่ดีมันจะติดติดกันหน่อยอันนี้เรียกว่ามาแบบเป็นเส้นๆนะครับ อันนี้ฮะเรียกว่าทางพี่เขาแนะนำมาเป็นเลมอนนะครับผมเขาบอกว่าเอาใส่ในตัวน้ำซอสซีอิ๊วเนี่ยจะทำให้รสชาติดีขึ้นกินง่ายขึ้น นะครับอ่ะ ตามคำแนะนำฮะ อิ่มเหมือนเดิม หอมขึ้นแต่อิ่มเหมือนเดิม ตรงฐานนี่ไคลแม็กเลยอ่ะผมไม่น่าเอาขึ้นมาเลยกดกดเลย
เป็นไงล่ะ เงียบเงียบ
ทำไมตรงส่วนนี้มันไม่พองเลยวะเฮ้ย โอ้มันแอนลงด้วยนี่
เนี่ยถ้าพี่ยัง speed อย่างนี้อยู่นะผมว่าหมดยังไงก็หมด
สิบสองนาทีผ่านมา
เขาบอกหายใจลึก
โอ้โหจะพุ่งจะพุ่ง หมดได้แต่ทันเวลาหรือเปล่าไม่รู้
เร่งช่วงท้ายไง
ถูกต้อง
เขาเทน้ำซุปลงถ้วยใหญ่เลยนะบางทีอะ
โอ้โหใครอ่ะ ใครทำอ่ะ ตอนนี้เหลือประมาณเท่านี้ฮะ นี่
ๆประมาณโล
เออ
ปิดแล้วด้วยไหม เพิ่มเปรี้ยวหน่อย
เข้าสู่นาทีที่สิบเก้า
ห้า สี่สาม
สอง
สอง
หนึ่งหมดเวลา
อ่ะฮะตอนนี้หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบ นาทีกับเจ้าโซบะ สามกิโลกรัมไม่สำเร็จฮะเมื่อกี้นี้ร้องไห้ไม่ได้เสียใจที่ไม่สำเร็จนะกูทรมาน แต่เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกันไหมว่าเหลือเท่าไหร่แล้วก็หลังจากนี้ผมว่าผมยังไหวอยู่มาชั่งน้ำหนักกันดูว่าเหลือปริมาณเท่าไหร่นะครับ กินไปสองกิโลเจ็ดขีดนะครับผมเหลือตรงนี้อีกสามขีดเอาฮะเรียกว่าทำไม่สำเร็จครับผมแต่ว่าเรามาจบภารกิจนี้กันฮะยังไม่ได้รีวิวเลยตอนกินองค์ประกอบมันมีแค่เส้นแล้วก็ตัวซุปเส้นดีแล้วก็ตัวซุปเนี่ยเข้มข้นนะครับหวานหวานเค็มๆนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้นี้พี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาแนะนำให้ใส่ตัวเลมอนเข้าไปมันเพิ่มกลิ่นเข้าไปฮะทำให้เรากินแล้วรู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับผมเจ้าตัวซอสซูยุของเขาเนี่ยมันจะต้องใส่หอมนะครับต้นหอมแล้วก็วาซาบิแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองเทมปุระด้วยเพราะว่าเราเลยเวลาแล้วไงตอนนี้เราชิวๆแล้วนั่งชิวๆแล้วนะครับตัวเทมปุระที่เขาบอกว่าจิ้มกับตัวนี้ได้ด้วยนะครับผม เรียกว่าเหลือไม่เยอะแล้วฮะทุกคนตอนนี้นะครับถ้าหมดตรงนี้เท่ากับว่าเรากินครบไปสามกิโลแล้วนะครับผม นี่ครับเรียกว่าคำสุดท้ายครับทุกคน อือหือ ไปฝากปิดรายการด้วย อ่าวันนี้ครับผมกับเจ้าภารกิจกินซารุโซบะจานยักษ์ฮะที่ร้าน oreno ซูชิครับผมนะครับไซส์สามกิโลกรัมเนาะกินภายในเวลายี่สิบนาทีนะครับตอนนี้เขาเพิ่มให้เป็นยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมถ้ากินหมดกินฟรีไปเลยแล้วก็ทางร้านมี gift voucher ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าทานไม่หมดเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบก็ยังถูกอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นใครอยากมาลองก็มาลองได้นะฮะที่ร้าน oreno ซูชิเนาะถ้าสมมุติอยากจะมา challenge นะขออย่างหนึ่งนะครับผมก็คือโทรมานัดก่อนนะครับหนึ่งวันเนาะพี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากมา challenge แล้วก็วันนี้ฮะเรียกว่าเราทำสำเร็จกินหมดนะฮะแต่ว่าไม่ตามเวลาที่เขาให้ไว้นะครับผมแล้วก็น้องๆที่ออฟฟิศเป็นไงยากไหม
โคตรยาก
<laughs> ตะกุกตะกักไปหมดละ
ยากจริงๆ
ฝากฝากช่องอีเตอร์โอเลย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ ช่อง EaterOat นะครับ
อ่าลากันก่อนด้วยแบบลูกเสือ
ข้อหนึ่ง
<laughs> ไปแล้วครับทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ติดตามด้วยนะคลิปหน้ามีอะไรครับผม